มีกระแสไฟฟ้าไหลในวงไหลหรือไม่ ทราบได้อย่างไรจากวงจรเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมีภาพให้นักเรียนดูด้วยครับของแท้ มีของแท้ต่อถามตอบ มีกระแสฟ้าไหล ในวงจรเมื่อกี้เนี่ยหรือไม่แบบตกคำว่าวงจรเนาะ มีกระแสฟ้าไหลในวงจรหรือไม่ครับ ตอบว่า เธอว่ามีหรือไม่มี มีหรือไม่มี มีไหม เอ๊ะมีไหมเนี่ยมันภาษาที่ไหนเนี่ย มีไหม ลมอีก แม่ คำรามตลอดเวลาครูสัญลักษณ์เนี่ย คนเราต้องมีหัว มีตอบว่ามีไหมให้ดูภาพให้ดูภาพ อันนี้เราต่อในแบบในวงจรแบบการทดลองเลยนะครับขอภาพจากกล้อง2 Sony Handycam <laughs> มาแล้วครับโคลสภาพกระดิกไหมครับมีไหมเข็มกระดิกไหม อยู่ตรงนี้คือ ตัวเก็บประจุนะครับนักเรียนครับเดี๋ยวให้เห็นทั้งหมดเลยให้เห็นขาสองขาด้วยใหญ่ขยายมาเรื่อยๆนะครับฮะมาโอ้โห ครูนี่นอกจากเป็นผู้สอนยังเป็นผู้กำกับอีกด้วย นี่คือภาพตัวเก็บประจุกับเครื่องวัดกระแสไฟฟ้านะครับนี่ครูก็หมุนนะเนี่ย หมุนหมุนมันไม่ขยับเลยอ่ะเห็นไหม ฮะฝุ่นคลากชะ บ้านนอกบ้านนอก ฝุ่นจับชาพูดอย่างนี้สิคนในกรุงอ่ะ ฝุ่นคลักบ้านนอกที่สุด ตายตายเธอแล้วก็บอกว่าอยู่ในเมือง มีไหมครับมีกระแสไฟฟ้าไหมตอบไม่มี เพราะว่าเข็มของเครื่องวัดกระแสไฟฟ้ามัน ไม่เบนไม่กระดิกครับอ้าวมาแล้วครับ PowerPoint เฉลยแล้ว เห็นไหมภาพซ้อนภาพทดสอบนะ5 4 3มาแล้วมา เยี่ยมจริงๆนะครับ ไม่มีใครเล่นท่านี้เลยครูผู้สอนคนไหนไม่เคยมีเลยภาพซ้อนภาพไม่มีใครเลยมีแต่ครูสัญลักษณ์เลยนะ บ้าอยู่คนเนี้ย เซ็นชื่อด้วยครับอย่าลืม วันนี้ใครต้องใช้อาศัยความเร็วนะครับ ครับให้เรียนต่อนะ เอาละครับเอามาบรรทัดครูไปไหนแล้ว ครูขอยืมมา นักเรียนก็ ต่อนะครับ สวิตช์ใช่ไหม ใช่ไหมครับต่อสวิตช์ขั้วบวกอันนี้ขั้วบวกของอะไรถ่านแบตเตอรี่ใช่ไหมถ่านสี่ก้อนนะครับอันนี้ขั้วบวก แฟบแฟบแฟบเนี่ยมาแล้วนี่ก็สายไฟมานี่นะครับ จื้อจื้อจื้อนี่นะสายไฟจื้อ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  เนี่ยนะสายไฟนี่ตะปู ตะปู ตะปู ตะปูนะครับ ไม่สวยเลยสายไฟคู่นี้เอาใหม่ ไหนคนสวยมียางลบให้ครูยืมไหม ใครไม่สวยใครให้ยืมนะคนนั้นสวย ประพานันสวย ประพานี่ตระกูลปอ ใครมาบรรทัดเราอยู่นี่ถูกไปแหมมอง ครูจะตั้งสายไฟใหม่นะครับ แอดนะอันนี้ก็เป็นตะปู ตะปู ตะปู ตะปูสายไฟต่อชึบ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 นี่ อย่าลืมว่านักเรียนควรจะต่อสายไฟกับ capacitor ก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียของ understand very good มีตะปูกี่ตัวเองพอตอกเสร็จแล้วนะพอเรียนต่อเรียบร้อยทิ้งไว้กี่เอากระแสไฟนี่เข้าไปกี่นาทีใช่ไหม เอาทัก2 นาทีวิ่งมาเลยครับส่ง
ว่าไม่ต้องถอดวงจรอันเก่า
ก็ได้ ครูศิรักษ์ไม่ว่าขอให้มันครบวงจรก็แล้วกัน อันนี้อะไรแบตเตอรี่สวิตช์แล้วก็ capacitor เปิดกระแสไฟฟ้าเข้าไปในตัวเก็บประจุ2 นาทีนะครับ แล้วก็ปลดออกแล้วก็มาส่งครูวัดกับเครื่องวัดกระแสไฟฟ้า understand very good เห็นไหมแล้วก็ต่อสายไฟมานี่นะครับ พยายามเอาสวิตช์มาด้วยนักเรียนนะอย่าเอานักเรียนครับนักเรียนที่จะมาส่งครูจะต้องมีสวิตช์ด้วยนะครับนะ คำถามอันนี้ลืมนะครับใส่วงจรไปด้วยครับวงจร วาดวงจรไหมครับวงจรที่2แบตเตอรี่แอมมิเตอร์ อะไรครับ ทดสอบใช่ไหม ทดสอบ ขายาวขั้วบวกนะจ๊ะ ต้องมีสวิตช์นะดู ขออย่าเพิ่งนะเปิดยังอ่ะ เปิดทำไมอ่ะก็ยังไม่ออกอากาศแล้วโทรไปใส่มาไหม เอาไปแบตเตอรี่มาแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ ไปหมด ตัดไปที่ document ครับ document เธออย่าเพิ่งเธอต้องให้ออกอากาศที่เขาให้ปลายทางเขาเห็นดิ เห็นว่ามีนิดเดียวนะกระแสไฟฟ้าเก็บไว้ไปทำอะไรเก็บไว้ไหม มา แล้วเอาไปเอานี่ออกสิ แบตเตอรี่แล้วที่ออก นักเรียนต้องเอา อะไรครับอ๋อเสียบเลยเสียบ ครับผม ไม่ใช่ไม่งั้นไม่ได้
น่ะ ไปแล้วโหยวะ
เธอกดยังเราดูดีนะยายเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด ให้เรียนให้
กดไปแล้ว
มันไปแล้ว
ฮะ ไปอีกแล้ว
เอาไมค์เอาไมค์เอาไมค์
ฉลาด ปิดก่อนดิปิดก่อน ปิดปุ๊บ เอาถ่ายตอนนี้ถ่ายทำได้เลย
ถ้าปิดแล้วมันจะไหล
ไหลไหม ธรรมดาแล้วลองเปิดสิครับลองเปิด
เก็บอ่ะ
เดี๋ยวมันมีเข็มอะไรเลย เห็นไหมว่ามีกระแสไฟฟ้าอยู่แล้ว อะไรอ่ะ อันนี้เธอปิดสิ ปิดไม่ได้เพราะว่าอะไรนะ ตัวนี้เขามีอันนี้แล้วใช่ไหมใช่ป่ะกระแสฟ้ามาเต็มเลยใช้ไม่ได้ต้องเอาแบตตัวนี้ออก เอาออกปิดนิดปิดยังปิดยังปิดยัง ปิดก่อนให้ปิดก่อนปิดแล้ว เอาละ กล้องเตรียมจับใกล้ๆนะก็นี่ มีตัวนี้มีแบบมีกระแสไฟหรือเปล่า เปิด เข็มกระดิ่งนิดเดียวแหละเห็นไหม มีอยู่นิดเดียว <laughs> ฮะ ห้องอะไรครับเนี่ย
7 ห้อง 2
กลุ่ม7ห้อง2นะครับกลุ่ม7ห้อง2ใช้ได้ กลุ่มต่อไปเตรียมตัวเลยครับ ทดสอบเลยอะไรนะทดสอบอะไรมา เอาแบตเตอรี่ออก เอาแบตเตอรี่ออกเลยแล้วไม่มาคนเดียวอ่ะ คำถามก็คำถามก่อนกดเขาแล้ว ตอบคำถามก่อนคำถามคำถามคำถาม คำถามครับขอภาพ PowerPoint ครับชั้นที่7นะครับ มีกระแสไฟฟ้าไหลลงจอหรือไม่ มีไหม มีไหมครับ มี ต่อยังไง ไม่ต้องไม่รู้ไม่ตอบไม่ได้แล้ว แล้วเธอไม่เอาแบตเตอรี่ออกมันก็ไม่ใช้ไม่ได้เด้ มั่ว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  เสียบอะไรตรงนั้นนะ เดี๋ยวลองเอาเราเปิดดิไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ ปิดใช่ไหม